ดูดิเลอะเลย ตัดเลยเลย
ตอนมันรู้ว่าตัดเลยนะมันเดินมาแล้วล่ะ
อืม
มาจ้า ค่ะ เอาราคาเบาไปก่อน พันแปดร้อยจ้ะ กางเกงยีนแฟชั่นหญิงนะคะ ป้ายจับมือพี่จ๋ามาลงน้อยมากเลยอะ
ใช่ ไม่ได้รีวิวเลยนะ
สิบ
เราไม่ได้รีวิวกันตั้งนา
เท่าไหร่กี่สิบลูก
น
นานนม
โหตัวนี้สวยๆเลย สีเข้มๆเลยค่ะ อืมกระเป๋าแบบ
ใครรับรีวิวลูกค้าพิมพ์ได้เลยนะคะ
กระเป๋ามีปักนะคะตอนนี้
ได้ทุกตัวจ้ะ
ตรงไหมแพท
ไหน
นี่ค่ะ
โอนาวีจ้ะ รุ่นนี้การันตียอดขายเลยพี่ หลายปีดีดักแล้ว
ขายเยอะมากเนาะ ขายตั้งแต่สองพันเก้าจน
เยอะจริง จนเหลือพันแปดแล้วตอนนี้
ลด ลดราคาโปรโมชั่นเหลือพันแปดให้เนี่ย
คละทุกไซส์เลยนะคะอืม
อืม
มันแบบ
ทรงสวยด้วยดูดิ
มีรวมไซส์เลยอะ
เออไซส์ใหญ่อะจริงๆยิ่งทำราคาได้
เนี่ย
ไซส์แบบเนี้ย
รวมทุกแบบทุกทรงนะคะ เป็นรวมแฟชั่นของผู้หญิง
ถูกๆเลยคุณพี่ ต้นทุนประมาณสิบแปดบาท
ไม่มีแล้วนะ หาไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้หรอกลูกค้า
เนี่ยเราได้ยกกระสอบเลย
คละแบบขาทรงนะคะ คละแบบขาทรงนะลูกค้าขาม้าขาเดฟขากระบอกขาบาน
ไม่ ใช่ ตัวนี้ทรงบอยนะนี่ อันนี้คืองานได้ได้ได้แบบ
อุ้ยน่ารักเห็นไหมปักปัก
ได้ทั้งกระสอบนะคะ ไม่ใช่งานคัด ไม่ใช่งานหางนะลูกค้า
ไม่ใช่งานคัดแล้ว
ใช
เออเราอะ
่
ลูกค้าได้งานแบบ
เนี่ย อืม
ใหม่ๆเลย ลีค่ะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคุณพี่
เนี่ย อุ้ยแต่งขาดสะกิดเบา
มีทุกไซส์เลยเนี่ย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ๆลงทุนแค่เนี้ยลูกค้า
พันแปดลูกค้าได้กางเกงเป็นร้อยตัวเลย
เออ ได้เกงยีนไปขายเป็นร้อยตัวเลยนะ ขายยาวด้วยนะ
เป้าดีนะ ลูกค้าดูเป้าสิ
บางคนขายตัวละร้อยทั้งร้านอ่ะเห็นปะ
อืม
โอ้สบายเลยพี่เออ
คัดแยกสวยๆเนาะ
ลีค่ะตัวนี้
ลีสองตัว ฉันเจอลีอีกตัวหนึ่ง
มีแบรนด์ เนี่ย
ลีสามตัวแล้ว
ผ้ายังดีอยู่เลย
ของฉันเป็นทรงบอยอะ
อืม
ทรงบอย ถ้าเป็นทรงบอยอย่างเงี้ยลูกค้าแยกทำราคาได้นะ
รีวายค่ะ โหดูดิ ผ้ายังดีอยู่เลย เป้าดี
เป้าอย่าง
ใช่ โอ้ย ผ้ายังไม่เปื่อย แล้วขายให้ราคาเนี้ย
ขาดทำไมอ่ะ
ฮะ ไงนะ
อ๋อมันขาดไงนะรู้เลย
<laughs>
อ๋อ มันตะกุยเหรอ ด่วนนะลูกค้ารอบนี้ได้มาแค่สิบลูก มีแค่นี้แล้ว
น้อยนิดพี่จ๋าโดนเหมาไป
หมด หมด หมดแล้วไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ ดูดิ ลูกค้าสภาพอย่างเงี้ย แล้วลูกค้าซื้อได้ในราคาไม่ถึงสองพันนะลูกนึงอ่ะ
พันแปดไปพี่จ๋า
เออ
ดูดิเพชรเพชรรัสเซียปะเนี่ย
ทรงบอยอีกแล้ว
ทรงบอยสวยนะ
โอ้ ลูสเลอร์
ถ้าเป็นทรงบอยไปแยกแยกทำราคาได้อีกนะ
ใช่ ลูสเลอร์ทรงบอยเอวสูง
ฉันซื้อมาสิบบาทแม่มาขายร้อยห้าสิบ
โอ้โห
นะ กำไรบานลูกค้าลีค่ะตอนนี้ลีอุ้ยลีสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย
ทรงบอยอ่ะแป๊บเดียวกูก็โลก
ใช่ โอนาวีค่ะพี่ตัวนี้ผ้านิ่มยืด
เนี่ยลูกค้าซื้อสิบแปดบาทเนี่ยตัวหนึ่ง
ค่ะเดฟ
เอาไปขายร้อยห้าสิบเลยทรงบอย
ลีค่ะ โอ้โห ลีหลายตัวแล้วนะ แบรนด์นะคะ ก็ไปคัดไปแยกได้ ใช่ ไซส์บางตัวก็แบบ
ตัวแบบเขาบาง
ใหญ่หน่อย เออ
อืมใช้อวบเนาะ แชมป์ แชปเออ ฉันก็แชมป์ไปเลย
ว้าว รีวายอีกแล้วค่ะพี่ ผ้านิ่มๆเลยอะ
เฮ้ยมีแบรนด์นะเนี่ย
ผ้านิ่มๆเลยค่ะ
พันแปด
กลางเดือนแบบนี้พี่ กลางเดือนยังวะ กลางแล้วนี่วะ
ใกล้ละใกล้ละ กลางเดือนนั่นแหละ
กลางเดือนแล้วแหละเออ
แก๊ปค่ะ
ทุกวันนี้เขาไม่ได้รอแล้วเขารอแค่ว่าสิบหนึ่งกับสิบหก
ไม่คือแบบว่าเอาเอาแบบ ถูกถูกไปพี่อาจจะพี่อาจจะขายแบบไม่ถึงตัวละร้อยก็ได้เพราะว่าต้นทุนมันแบบ
แปดสิบทั้งร้าน สิบแปดบาท
สิบแปดบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยพี่ขายถูกกว่านั้นก็ได้ไงแบบ เรียกลูกค้ากลางเดือนนะคะ เนี่ยมาอีกแล้วทรงบอยแล้วลีป้ายหนังใช่
เฮ้ยลีด้วย
สีเข้มแบบเนี้ย ลูกค้าเราซื้อไปขายยกกระสอบต่อ
โอ้โห
สองพันเก้าร้อย ก็กำไรบานเลยอ่ะ
โอ้โห ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นปัก
เออเนาะ
ใช่ เพราะว่าปกติเราขายกัน สองพันเก้าร้อย วันนี้ราคาโปร ดูดิ
เอาไปโพสต์ขายเราส่งในน้ำให้ได้นะคะพี่จ๋า
สวย อืม ค้าขายกันลูกละ สองพันเก้าร้อย โอ้โห เนี่ยทรงบอยอีกแล้วค่ะ
อุ๊ยอันนี้สวย
เออยังสูงทรงบอยไรเดอร์ตัวเนี้ย ใครเอาลูกนี้พิมพ์เลยนะ ได้ครบทุกตัวนะคะ แบรนด์อะไรพวกเนี้ยได้หมดเลย
ค่ะมีป้ายอะไรพร้อมส่งคะ
กระทิง
นกแก้ว รอยอน
เนี่ย เอวสูงทรงบอยอีกแล้วตัวนี้เธอ
โอ้ยใส่ฉันเลยเนี่ย
สวยมาก ดิ คัดแยกเอานะ เสื้อขาวทักข้อความมาได้เลยค่ะ ดี เค เอ็น วาย โอ้ไรเดอร์อีกแล้ว
อุ้ยแบรนด์หลายตัวแล้วนะ
เออกระสอบนี้ได้แบรนด์เพียบเลย เนี่ย แล้วเป็น
ลูกค้าแบรนด์หลายตัวแล้วเนี่ย
สีดำด้วย ตัวนี้
สีสวยนะ
สีฟอก
เออ
เนี่ย ทรงบอยอีกแล้ว แบรนด์อะไรวะเนี่ย เนี่ยลูกค้า ทรงบอยอย่างเงี้ย ลูกค้าขายได้ราคานะ ร้อยห้าสิบขายได้
ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะคุณพี่ รับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะ กระสอบใหม่ก็ไป่ลุ้นเองได้เลยจ้ะ
ใช เนี่ย สภาพดีลูกค้าจ๋า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมาก
อืม คือเปื้อนเสียน้อยมากจริงลูกค้า
อืม ตัวไหนเลอะซัก ตัวไหนเลอะพี่อย่าไปตีเป็นเสียนะพี่
ซักได้บางทีมันซักเนี่ยพี่ทรงบอยเอวสูงอีกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เลอะพี่เอาไปซักนะ อืม โอ้ สีดำด้วยอ่ะ
สวยนะ
เนี่ย <coughs>
แต่งของแต่งขาด แก๊ปค่ะ
อืม ผ้าดี
เป้าเป้ายังดีอยู่
คือคือคือคุ้มราคา นี่บอกเลย
คือเราสั่งงานคัดมาขายตัวละสี่สิบห้าบาท ยัง ยัง
ได้เกรด B
ยังไม่ได้อย่างนี้เลยนะ ยังได้แบบ
เกรด B นะสี่สิบห้าบาทอ่ะ
เกรดบี อ่ะเออ
อันนี้คือยกก้อนไม่ผ่านการคัดอ่ะ
เนี่ยทรงบอยอีกแล้ว อันนี้ไรเดอร์
อันนี้ทรงสวย
อู้ไรเดอร์เยอะ เออ ลูกนี้ไรเดอร์ออกเยอะเนี่ยค่ะ
ดูดิสี
สีดีนะ สีแบบนี้สวย บางตัวมันก็จะทรงสวยผ้าหนาลูกค้าก็ไปแยกทำราคาได้นะคะ โอ้ยอันนี้อะไรนี่
สีฟอก
เออ
อุ้ย เก
ลูกค้า
๋
<laughs> เก๋ไก่มาก
ฟอกข้างหนึ่งไม่ฟอกข้างหนึ่ง อันนี้อาริโซนาค่ะ เนี่ย ผ้าดี
เนี่ยมันรวมทุกทรงเลยนะในหนึ่งกระสอบนะคะคุณพี่
ใครจะเอารีบสั่งหน่อยเพราะว่ามีมาแค่สิบ
ไม่เยอะจ้ะไม่เยอะ
สามหกเก้าสิบลูก
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย รีป้ายหนังลูกค้าพันแปดจ้ะ ทรงบอยด้วยเนี่ยเอวสูง
เอานะไม่รู้จะขึ้น ไม่รู้ราคาจะขึ้นเมื่อไหร่นะพี่นะ
เออ รีบซื้อเลยพี่
นี่ก็ทยอยขึ้นกัน มาทีละหน่อยทีละหน่อยละ อะไรก็จะขึ้นอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ก็สถานการณ์น้ำมันน่ะ
อืม
มันเป็นแบบ ตัวขนส่งอะเนาะ
ลูกโซ่ป่ะ ใครชอบลูกนี้รับไปได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้กระสอบใหม่สั่งเข้ามาได้เลยจ้า
ผ้าดีจัง บางตัวคือผ้าหนาเลยอะพี่ๆ
สภาพก็ใช้ได้เลยพี่ราคานี้แบบเกิน
คุ้มค่า
อืม เกินราคา
คุ้มราคาจ้ะ
อุ้ยมาอีกแล้ว เอวสูงทรงบอย พี่เอวสูงเออ
แยกทำราคาได้นะถ้าเป็นเอวสูง ลูกค้ามารวมไซส์เลยนะ
เนี่ย
มีเล็กมีใหญ่เลยนะคะ ลูกหนึ่งนะ
เอวสูงทรงบอยอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบ
สบายเนาะรีดนิดนึง
ร้อยหนึ่ง เออ
ถ้าขายร้อยห้าสิบ สิบตัวก็พันห้านะ
อืม
เกือบได้ค่ากระสอบละ
โอ้ย กระสอบมีเป็นร้อยตัวนี่
แก๊ปค่ะ
ใครขายกางเกงยีนอยู่สบายอ่ะ
อืม
ได้ ได้ต้นทุนถูกๆไปนะคะ ลีกแล้ว โอ้โห
ไซส์ดี ไซส์แบบทุกไซส์เลย ไซส์เล็กไซส์อวบ
รวมเลยอ่ะ
รวมเลยลูกค้า
อืม
อุ้ยรีแบบหลายตัวมากเลยนะตอนเนี้ยนะ
แบรนด์เพียบเลยอ่ะ ใครแบบ ปิดกั้นนะ ใครเอาแบรนด์ไปแยกทำได้ก็คือได้กำไรเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าแบรนด์แบบ มีให้ลุ้นด้วย ไม่ ไม่ได้คัดออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ
กระสอบไม่ผ่านการคัดเลยคุณพี่
ใช่ อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ ดูขาดิ ใครขายได้เอาไปเลยจ้า ราคานี้พอ เคยซื้อ สองพันเก้าร้อย ไม่ต้องละจ้า เอาราคา พันแปดร้อย ไปเลย
อู้ดูดิ ผ้าดีผ้าหนาเป้าแบบดีอยู่เลยอะพี่ๆ
สวยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหย
สวย
สวยจังเลยเธอทรงนี้
ลีป้ายหนัง เป็นเอวสูงทรงแบบทรงบอย
ทรงบอยทรงบอยเอวสูง
ทรงแบบ ทรงขายขายได้อะ
วางเลย ลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นจ้า รวมแบบรวมทรงรวมไซส์เลยนะคุณพี่คุ้มมากนะคะ แคปหน้าจอสั่งทางแอดมินได้เลยค่ะ